คืนสยองกับ CEO ลึกลับเมื่อหญิงสาวธรรมดาตั้งท้องแฝดสามแต่พวกเขาอาจไม่ใช่มนุษย์ ท้องของเธอเต้น มีบางสิ่งดิ้นรนออกมา พวกมันคืออะไรกันแน่ใครคือชายลึกลับในเงามืดและความลับที่ถูกซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผย ค้างคืนกับ CEO ที่ไม่มีทายาทหญิงสาวธรรมดาคนนี้ตั้งท้องลูกแฝดสามพร้อมกัน เสียงฝนกระทบหน้าต่างดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ อากาศเย็นชื้นทำให้ขนบนแขนของเธอลุกชัน แสงไฟสีเหลืองนวลจากโคมระย้าส่องผ่านห้องกว้างที่ตกแต่งอย่างหรูหรา อิงฟ้ากอดแขนตัวเองแน่น เธอยืนอยู่กลางห้องรับแขกขนาดใหญ่ของคฤหาสน์ ข้างหน้าคือผู้ชายที่เธอไม่ควรอยู่ใกล้เกินไปกว่านี้ เขาคือคีรินวงศ์อัครเดช CEO หนุ่มที่ขึ้นชื่อเรื่องความเย็นชาและลึกลับ ไม่มีใครเคยเห็นเขาสนิทสนมกับผู้หญิงคนไหน แต่คืนนี้เธอต้องอยู่กับเขาเพียงลำพัง เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก กลิ่นเครื่องหอมจางๆในห้องทำให้หัวใจเธอเต้นแรง คุณกลัวผมหรือ เสียงทุ้มต่ำของเขาทำให้เธอสะดุ้ง อิงฟ้าสบตากับเขาโดยไม่ตั้งใจ สายตาคมกริบอ่านเธอออกทุกความรู้สึก ริมฝีปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยราวกับพึงพอใจกับปฏิกิริยาของเธอ เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เปล่าค่ะฉันแค่ เธอพยายามเรียบเรียงคำพูดแต่สมองกลับตื้อไปหมด บรรยากาศในห้องเงียบจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเขาทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น อิงฟ้ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เธอไม่ควรเข้าใกล้เขา แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว อิงฟ้าถอยหลังอีกก้าว แผ่นหลังของเธอกระทบกับผนังเย็นเยียบ หัวใจเต้นรัวราวกับกลองศึก คีรินยกมือขึ้น ปลายนิ้วแตะที่เส้นผมเธอเบาๆ อิงฟ้ากลั้นหายใจความร้อนจากปลายนิ้วเขาแผ่ซ่านไปทั่วร่าง คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เสียงของเขาทุ้มต่ำลึกซึ้ง ราวกับต้องการให้เธอจมดิ่งลงไปในอำนาจของเขา อิงฟ้ากัดริมฝีปาก เธอรู้ดีว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนไหนๆ แต่เธอไม่ได้ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใดของเขา ฉันแค่ต้องการทำตามข้อตกลง เธอพยายามคุมเสียงตัวเองให้มั่นคง แม้ว่าข้างในจะสั่นสะท้านแทบทรงตัวไม่อยู่ คีรินหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มของเขาดูเย็นชาและอันตราย ข้อตกลง คุณแน่ใจหรือว่าเข้าใจมันดีแล้ว เขาขยับเข้ามาใกล้อีก เงาของเขาทอดทับร่างเธอ บรรยากาศอึดอัดราวกับออกซิเจนในห้องลดลง อิงฟ้าหลับตาแน่น เธอรู้ว่าทางเดียวที่เธอจะผ่านคืนนี้ไปได้ คืออย่าเผลอใจให้กับผู้ชายคนนี้เด็ดขาด แต่แล้ว เสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง เธอลืมตาขึ้นทันที เงาดำเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังม่านหนาทึบ มันไม่ใช่คีริน และมันไม่ควรมีใครอื่นอยู่ที่นี่ ความเย็นวาบแล่นไปทั่วสันหลัง อิงฟ้ากำมือแน่นกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก คุณได้ยินเสียงนั้นไหม เธอเอ่ยเสียงสั่น คีรินหรี่ตา เขาหันไปมองทางเดียวกันกับเธอ และทันใดนั้น ม่านถูกกระชากออกอย่างแรง อิงฟ้าหลุดเสียงกรีดร้องออกมา เงาดำที่อยู่หลังม่านปรากฏให้เห็นเต็มตา ร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ที่มุมห้อง แววตาของเขาวาวโรจน์ในความมืด เสื้อผ้าสีดำสนิทกลืนไปกับเงามืดรอบตัว ราวกับว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ อิงฟ้าถอยกรูดไปติดคีรินโดยไม่รู้ตัว มือของเขายกขึ้นโอบเอวเธอแน่น ร่างกายของเธอสั่นสะท้านไม่รู้เพราะความกลัวหรือเพราะสัมผัสของเขา คุณเป็นใคร คีรินเอ่ยเสียงเย็น ไม่มีความตื่นตระหนกในน้ำเสียง มีเพียงความคมกริบราวใบมีด ชายปริศนายืนนิ่ง แววตาจ้องมองพวกเขาไม่กระพริบ ลมพัดวูบเข้ามาจากหน้าต่างที่ควรปิดสนิท อิงฟ้ากลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ไหลซึมออกมาตามแผ่นหลัง เธอ ต้องไปกับฉัน เสียงของชายปริศนาแหบต่ำ เย็นเยียบเสียจนเธอรู้สึกเหมือนถูกจับจุ่มลงในน้ำแข็ง อิงฟ้าส่ายหน้ารัว เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่สัญชาตญาณบอกเธอว่าเธอไม่ควรเข้าใกล้ คีรินก้าวมายืนขวางหน้าเธอ ร่างสูงของเขาเป็นปราการสุดท้ายที่กั้นเธอจากความมืดมิดเบื้องหน้า เธอเป็นของฉัน เสียงของคีรินเย็นชาไม่แพ้กัน แต่แฝงไปด้วยความเป็นเจ้าของที่ทำให้อิงฟ้าสะดุ้ง ชายปริศนาแสยะยิ้ม ของแกงั้นเหรอ แล้วทันใดนั้น ไฟทั้งห้องก็ดับลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว อิงฟ้าหอบหายใจรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า เสียงกระจกหน้าต่างสั่นไหวราวกับมีแรงบางอย่างพุ่งเข้าใส่ มือของคีรินรั้งตัวเธอไว้แน่น ความอบอุ่นจากฝ่ามือเขาคือสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเธอยังอยู่ที่นี่ ยังมีชีวิตอยู่ อย่าปล่อยมือ เสียงของเขาดังขึ้นข้างหู หนักแน่นและจริงจัง เธอพยักหน้าแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็น หัวใจเต้นแรงจนเธอแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นใด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าอันตรายหายไป ฟึบ เสียงบางอย่างเคลื่อนที่ผ่านความมืด อิงฟ้าหันขวับไปตามเสียง แต่สิ่งที่เธอเห็น คือเงาดำสูงใหญ่ที่ตอนนี้อยู่ใกล้กว่าเดิม เธอสะอึกถอยหลัง แต่แผ่นหลังชนเข้ากับอกกว้างของคีริน เขารวบตัวเธอไว้ราวกับปกป้องจากบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ อย่ามายุ่งกับเธอ เสียงของคีรินเย็นเยือกกว่าที่เคย ชายปริศนาแสยะยิ้ม แม้จะมืดแต่เธอสัมผัสได้ถึงสายตาของเขา จ้องมองเธอราวกับว่าเธอคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด ฉันเตือนแกแล้วคีริน เสียงนั้นฟังดูเหมือนมาจากใต้พิภพ ก้องกังวานราวกับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ จากนั้น พายุลมแรงกระแทกเข้ามา หน้าต่างเปิดออกโดยไม่มีใครแตะต้อง ม่านปลิวสะบัดกลางอากาศราวกับมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใน อิงฟ้ากรีดร้องเธอรู้สึกได้ถึงแรงดึง ร่างของเธอถูกฉุดไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีใครแตะต้องเธอเลย อิงฟ้า เสียงของคีรินดังลั่น เขากระชากเธอเข้าหาตัวก่อนที่แรงดึงปริศนาจะพาเธอหายไป เธอหอบหายใจตัวสั่นสะท้าน แต่เงาดำนั่นมันยังไม่หายไป แล้วคำพูดที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจก็ดังขึ้น เธอ กำลังจะให้กำเนิดบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นมา อิงฟ้าชะงักหัวใจแทบหยุดเต้น เธอเบิกตากว้างมองชายปริศนาในความมืด คำพูดนั้นหมายความว่ายังไง ลมหนาวพัดผ่านร่างของเธอ ขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัว คุณพูดอะไร เสียงของเธอสั่นราวกับไม่ใช่เสียงตัวเอง ชายปริศนายิ้มเย็น ในตาสีดำสนิทของเขาวาวโรจน์ในเงามืด เด็กพวกนั้น ไม่ใช่มนุษย์ อิงฟ้าสะอึกถอยหลัง เธอส่ายหน้ารัวหูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงรอบตัว คำพูดของเขาตอกลึกเข้ามาในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ ไม่จริง เธอกุมท้องของตัวเองแน่น หัวใจเต้นระรัวจนเจ็บหน้าอก เธอคิดว่า พวกมันเป็นแค่เด็กธรรมดาหรือ เสียงของชายปริศนาดังขึ้นอีก อิงฟ้าหายใจหอบถี่ เธอไม่อยากฟังไม่อยากเชื่อ แต่ความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วร่างจนเธอแทบทรงตัวไม่อยู่ คีรินก้าวมาขวางหน้าเธอ ร่างสูงของเขาเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ดวงตาคมกริบของเขามีประกายโทสะ พูดจาเหลวไหล เสียงของเขาเย็นเยือกน่ากลัวกว่าที่อิงฟ้าเคยได้ยิน ชายปริศนาไม่ได้ตอบโต้อะไร เขาเพียงยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ แล้วทันใดนั้น เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่แค่จากชายปริศนา แต่จากเงามืดที่เริ่มเคลื่อนไหวอยู่ทั่วห้อง อิงฟ้าตัวแข็งทื่อ นี่มัน ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไป ภายในร่างกายของเธอเอง ภายในท้องของเธอ มีบางอย่างกำลังกระตุกไหว อิงฟ้าสูดหายใจเข้าเฮือก ความรู้สึกประหลาดพุ่งขึ้นจากก้นบึ้งของร่างกาย เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวแต่ไม่ใช่แค่เพียงแฝดในครรภ์ของเธอ มันมากกว่านั้น เธอกุมท้องแน่นความเจ็บปวดแล่นวาบไปทั่วร่าง เหงื่อเย็นไหลซึมตามไรผมหัวใจเต้นรัวจนแทบแตกสลาย อิงฟ้าคีรินคว้าไหล่เธอ เขาเขย่าตัวเธอเบาๆแต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความร้อนรน เป็นอะไร เธออ้าปากจะตอบแต่เสียงบางอย่างแทรกเข้ามา ตุบ เสียงดังมาจากภายในท้องของเธอเอง เธอรู้สึกได้ถึงแรงกระแทกที่ไม่เหมือนการดิ้นของเด็กทั่วไป เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังพยายามดิ้นรนออกมา เงาดำที่ล้อมรอบพวกเขาเริ่มขยับเร็วขึ้น เสียงหัวเราะของชายปริศนาดังสะท้อนทั่วห้อง พวกมันกำลังจะตื่นแล้ว ดวงตาของอิงฟ้าเบิกกว้าง ลมหายใจขาดห่วง อะไรนะตื่นงั้นเหรอ เธอก้มลงมองหน้าท้องของตัวเอง และสิ่งที่เธอเห็น ผิวหน้าท้องของเธอโป่งออกเป็นรูปร่างของมือเล็กๆแต่ไม่ใช่มือของทารกปกติ นิ้วทั้งห้ากรีดข่วนจากด้านในราวกับพยายามฉีกออกมา ไม่ไม่นะ เสียงกรีดร้องของเธอสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ขณะที่ม่านสีดำของเงามืดพุ่งเข้าหาเธอพร้อมกัน อิงฟ้ากรีดร้องสุดเสียง เธอทรุดลงกับพื้นมือกุมท้องแน่น ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างราวกับถูกฉีกกระชากจากภายใน คีรินรีบคว้าตัวเธอไว้ แขนแข็งแกร่งของเขาประคองเธอแน่น อิงฟ้าทนไว้นะ เงาดำที่ล้อมรอบพวกเขาหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะของชายปริศนายังคงดังสะท้อนในอากาศ แต่ตอนนี้มีเสียงอื่นแทรกขึ้นมา เสียงกรีดร้องสูงแหลม เสียงของบางสิ่งที่ยังไม่ได้เกิด อิงฟ้าสั่นสะท้านน้ำตาไหลริน เธอรู้สึกถึงแรงเต้นตุบๆจากในครรภ์แต่ท่ามกลางความหวาดกลัวและความเจ็บปวด เธอกลับสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า พวกเขาเป็นลูกของเธอ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นอะไรก็ตาม เธอเป็นแม่ของพวกเขา เธอสูดหายใจเข้าลึกข่มกลั้นความกลัว มือของเธอลูบหน้าท้องเบาๆ ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่ตรงนี้ ทันใดนั้น เงาดำที่เคลื่อนไหวไปรอบๆเริ่มชะงัก พายุที่หมุนวนอยู่ในห้องเริ่มอ่อนลง เสียงหัวเราะของชายปริศนาเงียบไป ดวงตาของเขาเบิกกว้างราวกับไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น เป็นไปไม่ได้ คีรินเองก็มองเธอด้วยสายตาประหลาดใจ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา แรงสั่นสะเทือนรอบตัวก็ค่อยๆหยุดลง เสียงหัวใจของอิงฟ้ากลับมาเป็นปกติ แรงดิ้นที่รุนแรงเมื่อครู่ค่อยๆเบาลง ท้องของเธอยังคงเต้นตุบๆแต่ไม่ใช่ด้วยความปั่นป่วน หากแต่เป็นจังหวะอบอุ่นที่เชื่อมโยงกับหัวใจของเธอ เงามืดที่เคยปกคลุมทั่วห้องค่อยๆเลือนหายไป ชายปริศนาเพียงมองพวกเขาด้วยสายตาเคร่งขรึมก่อนจะกล่าวว่า ลูกของเธอ จะเป็นผู้เลือกเส้นทางของพวกมันเอง จากนั้นร่างของเขาก็จางหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบงัน อิงฟ้าซบหน้ากับอกของคีริน ร่างกายยังคงสั่นแต่จิตใจของเธอสงบนิ่งกว่าที่เคย มันจบแล้ว คีรินกระซิบ มือของเขากระชับกอดเธอไว้แน่น อิงฟ้าพยักหน้าช้าๆ แม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าอนาคตของลูกทั้งสามจะเป็นเช่นไร แต่เธอรู้แน่ชัดว่า พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตธรรมดา พวกเขากำลังจะเปลี่ยนโชคชะตาของโลกใบนี้ตลอดกาล